สวัสดีเพื่อนๆครับกลับมาพบกับแตมกันอีกแล้วครับ วันนี้พาไปชมกันหน่อยครับ ชุดใหญ่เลยไฟกระพริบเลยครับ วันนี้ ข้างหน้าผมครับ เป็นชุดโช้ค Profender นะครับ เป็นรุ่นของ OEM 2.5 ครับ Sub Tank ด้านหลังเป็น Mono Sub Tank นะครับ เป็น Piggyback นะครับ 2.5 นะ ตัวนี้เราจะเอามาติดตั้งกันใน Ford Everest Next Gen นะครับ นี่ชุดนี้เป็นชุด step โหลดนะครับ ข้างหน้าผมมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ก็คือจะมีชุดโช้คด้านหน้านะครับ เป็น OEM 2.5 ปรับระดับได้นะ ปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นตัวของ Piggyback 2.5 นะครับ ปรับ8ระดับนะ แล้วก็จะมีส่วนของ sway bar ครับลูกหมากโค้งปรับองศานะ แล้วก็มีปีกนกปรับองศานะครับ ด้านหลังจะมีส่วนของสปริงที่เป็นตัวของ Progressive นะครับ แล้วก็มีตัวปรับสูงต่ำด้วยนะครับ ติดมาพร้อมกับสปริงเลย ทั้งชุดนี้จะถูกติดตั้งอยู่ใน Ford Everest Next Gen นะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับว่าติดตั้งออกมาแล้วในการโหลด 2 นิ้วเนี่ยทรงจะออกมาสวยงามขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมพาไปติดตามชมกันเลย ไปครับไปติดตามกันครับ แล้วก็เรียบร้อยกันไปครับสำหรับเจ้า Ford Everest Next Gen คันนี้ครับ ที่ติดตั้งโช้ค Profender ครับ OEM 2.5 นะ Sub Tank ด้านหลังเป็น Piggyback Mono 2.5 Sub Tank เช่นกันนะครับ จัดทรงด้วยการโหลดลงมา 2 นิ้วครับ ชุดโหลดของ OEM ตัวนี้นะ สวยงามลงตัวทีเดียวครับสำหรับเจ้า Ford Everest Next Gen คันนี้นะครับ ใครอยากหล่อแบบนี้ครับ จัดทรงแบบนี้ครับ นุ่มหนึบไม่กระด้างนะ ได้หล่อด้วย ติดต่อเข้ามาได้ครับ ที่ร้านปอธนพัฒน์รัตนาธิเบศนะครับ เดี๋ยวขึ้น LINE แอดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับผมยังไงคลิปหน้าครับฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับปอธนพัฒน์รัตนาธิเบศนะไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ